เริ่มแรกของโรคเหงือกอักเสบเนี่ยคนไข้ไม่มีอาการนะคะ อาจจะเห็นแค่เหงือกแดง อักเสบ แปรงฟันมีเลือดออก จากการที่ดูแลสุขภาพช่องปากกำจัดพลัคหรือคราบแบคทีเรียได้ไม่ดี หากไม่รักษาจนมีอาการปวดบวมมีหนอง อวัยวะปริทันและกระดูกรอบๆรากฟันถูกทำลาย ก็จะทำให้เหงือกร่น ฟันโยก จนต้องถอนในที่สุด การตรวจสุขภาพช่องปากเหงือกและฟันในผู้สูงอายุอย่างสม่ำเสมอมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะถ้าสุขภาพช่องปากดี รับประทานอาหารได้อร่อยและหลากหลาย ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย ในกรณีที่ผู้สูงอายุมีความสามารถในการดูแลตัวเองได้น้อยลง เช่น มือสั่น จับด้ามแปรงสีฟันไม่ถนัด มีภาวะสมองเสื่อม มีโรคประจำตัว โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หรือรับประทานยาบางชนิดที่ทำให้ปากแห้งน้ำลายน้อย มีฟันปลอมในปากที่ทำให้แปรงยากหรือกำจัดพลัคแบคทีเรียได้ยาก อาจจะต้องกลับมาตรวจกับทันตแพทย์ทุก 3-4 เดือน และเอ็กซเรย์เมื่อจำเป็น ก่อนจะเกิดปัญหาที่ลุกลามต่อไปค่ะ
MedPark Hospital, redefining healthcare.